คนที่อายุใกล้ 70 แล้ว ห้ามทำ4สิ่งนี้เด็ดขาด ถ้าไม่อยากเหงาตอนแก่ ถ้าเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ได้ บั้นปลายชีวิตจะไม่เหงา ไม่เจ็บ และไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป 1. อย่าเก็บทุกเรื่องมาคิดมาก คนแก่จำนวนมากยังเอาเรื่องในอดีตมาผูกใจ ทั้งที่มันผ่านไปนานแล้ว เรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องที่เคยทำพลาด ปล่อยได้ก็ปล่อย 2. อย่าใช้ชีวิตเพื่อลูกหลานจนลืมตัวเอง รักลูกได้ แต่ต้องไม่ลืมรักตัวเองด้วย ออกไปเดินตลาด ปลูกต้นไม้ ทำอาหารที่ชอบ ฟังเพลงเก่าๆที่ทำให้ยิ้ม และมีความสุข 3. อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอีกต่อไป ความแก่ไม่ใช่จุดจบของคุณค่า แต่คือช่วงที่เรามีเรื่องเล่า มีบทเรียน และมีแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ ลูกหลานอาจไม่ได้พูด แต่เขามองคุณเป็นแบบอย่างอยู่เสมอ 4. อย่าปล่อยให้ความเหงากลืนใจ อย่าอยู่เงียบจนใจเริ่มเฉา ลองออกไปเจอเพื่อนเก่า ออกไปเดินตลาด คุยกับคนข้างบ้าน หรือแม้แต่เลี้ยงหมาแมวไว้เป็นเพื่อนใจ